สวัสดีครับมื้อนี้มาพบพ้อกับ <coughs> บ่าวนิล ลงพุงคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้บ่าวนิล ลงพุงกะ มีเมนูมานำเสนอนะครับเด้อบ่าวนิล ลงพุงกับฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจเชียร์บ่าวนิล ลงพุงนะครับเด้อฝากกดติดไลค์ <laughs> ฝากกดติดตามนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube ให้บ่าวนิล ลงพุงเนี่ยนะครับเด้อมื้อนี้บ่าวนิล ลงพุง มีแนวมานำเสนอครับของหวานครับพี่น้องของหวาน เบิ่งครับเบิ่งสีสันครับเบิ่งหน้าตา อันนี้ก็จะเป็นแตงกิ่งนะครับเนาะแตงกิ่ง อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนครับทุเรียน แตงกิ่งทุเรียนนะครับเนาะแล้วก็ มีอย่างแน่นะครับเนาะมีข้าวโพดนะครับเด้อข้าวโพดพร้อมนะครับเนาะข้าวโพด ครับมีหอดข้าวโพดนะครับเนาะมีหอด ทุเรียนมีหอดแตงกิ่งมีหอดข้าวโพดพี่น้อง ของหวานร่วมมื้อนี้ร่วมนะครับเนาะนี่ครับทุเรียนนะครับเด้อ โอ้ยแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ของหวานครับของหวานมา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  มาแซ่บๆนำบ่าวนิล ลงพุงนะครับเนาะมึงครับคำแรกทุเรียนเลยนะครับเนาะ หอมพี่น้องหอม ครับมีหอดข้าวโพดนะครับเนาะ โอ้ยน้ำลายไหลพี่น้องน้ำลายแตกออกแล้วกิน มีหอดอันแตงกิ่งนะครับเนาะ แซ่บนะครับเนาะ
เรียนที่ไปนำคุณ
อืม
ใช่น้ำแข็งแน่นอน
อืม
ถ้าพรุ่งนี้หรือมะรืนคุณไม่ได้ไปไหน เชิญที่ร้านได้นะฉันจะเลี้ยงข้าวต่อ ไม่จริง
แซ่บนะครับเนาะ บ่าวนิลพุงก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวนิลพุงนะครับเด้อ มื้อนี้บ่าวนิลพุงก็ขอพอ ไว้ส่ำนี้นะครับเนาะคลิปนี้ครับโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับเนาะว่าบ่าวนิลพุงจะกินหยังให้เบิ่งนะครับเด้อ มื้อนี้บ่าวนิลพุงกล่าวคำว่าสวัสดีครับ